สวัสดีค่ะ วันนี้ผัดฉาจะพาทุกคนนะคะไปบ้านผู้โชคดีกันค่ะ
สวัสดีค่ะรถปริฉัตรบุญนาคค่ะ สไตล์การทำงานของดิฉันคือจะเป็นการเดินทางออกต่างจังหวัดค่ะถ้ามีเวลาว่างชอบอยู่บ้านค่ะอยากทำบ้านให้น่าอยู่น่ามองให้มันมีอารมณ์ในการอยู่บ้านแล้วมีความสุขเพิ่มมากขึ้นค่ะ
เอาละค่ะ และตอนนี้นะคะ ผัดฉาก็พาทุกท่านนะคะ มาเจอกับเจ้าของบ้านตัวจริงของเรานะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พอผลงานเสร็จออกมาเรียบร้อยแบบนี้แล้ว รู้สึกยังไงบ้างคะ
อันดับแรกต้องยิ้มเลยค่ะยิ้มนานๆเลยค่ะ
ตอบโจทย์ของพี่รถเลยหรือเปล่า
ส่วนตัวของพี่คือตอบโจทย์พี่มากค่ะพี่ชอบมากค่ะ
โอ้ยดีเลยนะคะ ผนังแบบนี้บอกได้เลยว่าตอบโจทย์สำหรับเจ้าของบ้านเลยทีเดียวค่ะ ขอบคุณพี่รถมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ เห็นผนังเท่ๆแบบนี้สไตล์ลอฟท์แบบนี้นะคะ อยู่ที่กำแพงบ้านของคุณแล้ว อยากจะมีผนังแบบนี้ไว้ที่บ้านของคุณแล้วหรือยังคะ ถ้าสนใจนะคะสามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่ร้านค้าและตัวแทนจำหน่าย TOA ทั่วประเทศไทยค่ะ ว้ายน่าเสียดายจังเลยนะคะ วันนี้ก็หมดภารกิจของฉาลงอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ผัดฉาขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ